และนี่ก็คือการ speedrun เที่ยวเมือง Matsuyama ในเกาะชิโกกุภายในหนึ่งคืนกับอีกครึ่งวันครับผม Matsuyama นะครับคือเมืองหลวงของจังหวัด Ehime ประเทศญี่ปุ่นครับบอกเลยว่าเมืองนี้เนี่ยมีแต่ที่เที่ยวเจ๋งๆครับทั้งปราสาทเก่าแก่ที่ต้องนั่งกระเช้าขึ้นไปหรือออนเซ็นที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเรื่อง Spirited Away ใครที่มาเที่ยวเกาะชิโกกุเนี่ยนะครับบอกเลยว่าเมืองนี้เนี่ยห้ามพลาดจริง
เอาจริงมันโลดโผนอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย ดูดิ นี่
และซึ่งเกาะชิโกกุเนี่ยนะครับก็คือเกาะที่เรากำลัง road trip ขับรถเที่ยวรอบเกาะกันอยู่ด้วยนั่นเองเดินทางมาถึง อี พี ที่สามกันแล้วนะครับทุกคนคือจริงๆแล้วทริปนี้เนี่ยตั้งใจจะแยกแค่สามตอนนั่นแหละนะแต่ว่าช่วงนี้งานเยอะแบบสุดโต่งมากเลยครับก็เลยจำเป็นต้องซอยเพิ่มมาอีกตอนหนึ่งไม่งั้น <laughs> ตัดไม่ทันจริงครับแต่เอาเป็นว่านั่นแหละอย่างที่บอกนะครับว่าเราจะ speedrun เมืองนี้กันโดยที่เรามีเวลากันแค่คืนนี้และก็ครึ่งเช้าของวันต่อไปเท่านั้นเองครับอาจจะไปเที่ยวได้ไม่ครบนะทุกคนด้วยความที่วันรุ่งขึ้นเนี่ยเราจะต้องย้ายเมืองกันซึ่งยังไงก็ติดตามกันไว้ด้วยนะครับแล้วก็เอาจริงๆแล้วที่เที่ยวหลักๆในเมืองเนี่ยก็มีไม่ได้เยอะมากด้วยนั่นแหละคือใครที่อยากมาแบบ one day trip เนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันเที่ยวแบบชิลๆได้เลยแค่พยายามเลี่ยงช่วง Golden Week ก็พอเพราะว่าคนญี่ปุ่นนิยมกันมามากๆครับ
นี่ฮะ อันนี้คือตัวปราสาทนะครับ และดูแถวครับ ยาวเฟื้อยสุดๆ
อ่ะไม่เสียเวลามากแล้วกันนะครับก่อนไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันก่อนด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะจ๊ะไปครับเราไปตะลุยเมือง Matsuyama เมืองที่เรียบง่ายชิลๆและก็โคตรมีเสน่ห์กันดีกว่า
สวัสดีทุกท่านครับ จากบริเวณไหนสักที่หนึ่งในจังหวัดโทคุชิมะนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะไปเที่ยวเมือง Matsuyama กันทุกคน แต่ที่เรามาอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ เพราะว่าสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้ไปเที่ยวเกาะชิโกกุทางตะวันออกมานะครับ เช่นทากามัตสึหรือว่าพื้นที่ต่างๆในจังหวัดคากาวะนะครับ แล้วก็มีไปหุบเขาอิยะมา และที่สำคัญเลยที่ผมคิดว่าอาจจะเป็นไฮไลท์ที่แปลกที่สุดของทริปก็คือหมู่บ้านหุ่นไล่กาครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนั้นนะครับไปดูด้วยเพราะว่ามันสุดยอดจริงๆคลิปนั้นอ่ะโอเคเดี๋ยวขึ้นรถก่อนดีกว่านะฮะเย็นแล้วตอนนี้ก็นั่นแหละนะครับทุกคนตอนนี้ก็เรากำลังมุ่งหน้าไปที่เมือง Matsuyama ครับจากตรงนี้ก็ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงนิดๆนะฮะโคตรไกลนะครับแล้วตอนนี้หกโมงแล้วด้วยเราก็น่าจะขับกันยาวๆครับในวันนี้เพราะฉะนั้นก็ไม่เสียเวลาตอนนี้เรารีบไปกันเลยดีกว่า
แล้วก็ก่อนที่จะเข้าตัวเมือง Matsuyama นะครับก็ต้องขอเล่าเพิ่มเติมเกี่ยวกับเมืองนี้ให้ฟังคร่าวๆหน่อยละกัน Matsuyama เนี่ยนะครับปัจจุบันเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของเกาะชิโกกุเลยนะทุกคนมีประชากรประมาณ ห้าแสน กว่าคนนะครับแล้วก็เมืองนี้เนี่ยเขาว่ากันว่าเป็นเมืองที่วายชิลๆสงบสงบและเป็นเมืองที่เจริญพอสมควรเลยครับมีรถรางแล่นทั่วเมืองเลยนะใครที่ไม่ได้ขับรถมาเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการเดินทางในเมืองเลยครับอ๋อแล้วก็สิ่งที่ขึ้นชื่อมากๆของเมืองนี้เนี่ยนอกจากสถาปัตยกรรมที่สวยงามแล้วเมืองนี้ก็ขึ้นชื่อเรื่องส้มด้วยนั่นเองครับคือด้วยความที่บริเวณนี้เนี่ยนะครับมีประวัติการปลูกส้มที่ยาวนานแล้วก็มีภูมิอากาศที่เหมาะสมด้วยนั่นเองคนก็เลยนิยมกินส้มกันครับ
โอ้โห ยหิวข้าวครับ แวะกินข้าวกันที่ Service Area ก่อน Service Area อะไรวะ อิชิซูจิ สั่งปะพอเข้าเขต Matsuyama มาก็มีแต่ส้มเลยครับ นี่ส้มเต็มไปหมดเลย ขนาดป้ายยังเป็นส้มเลย ส่วนนี้ก็ส้มไปหมดนะฮะ ส้มทุกอย่างจริง นี่ก็ส้มครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นชาส้ม เยลลี่ส้ม ขนมส้ม ขนมส้มอีกแล้ว ส้ม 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 แต่เป็นตุ๊กตา นั่นแหละครับ everything jingle bell ส้มไปหมด
เอ่อก็เอาเป็นว่าหลังจากเห่อส้มเสร็จแล้วก็มาซื้อข้าวกินครับ กับข้าวก็อร่อยดีครับทุกคน เวลาสั่งก็ผ่านตู้กดแบบนี้นะครับ แบบสไตล์ญี่ปุ่นเลย
โอ้โห European style จัด ถึงโรงแรมแล้วครับท่านผู้ชม คืนนี้เรานอนที่อาปะโฮเทลนะฮะ แต่เดี๋ยวเราต้องเข้าไปเช็คอินก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้จะไปโดโกะออนเซ็นด้วย ซึ่งเราจะขโมยรถขับไปก่อนครับ สวัสดีครับ ก็เมื่อกี้เช็คอินโรงแรมนะฮะ พอเสร็จเรียบร้อยก็รีบบึ่งมาที่นี่เลย เพราะว่าด้วยความที่นี่เป็นคืนเดียวที่เราจะได้อยู่ Matsuyama นะครับ ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มครึ่งนะ โคตรดึกเลยทุกคน ซึ่งเอาเป็นว่าสถานที่ที่ผมมานะครับ ก็คือออนเซ็นนั่นเองครับ คือเป็นออนเซ็นที่จริงๆมาตอนวันก็ได้แหละ แต่ว่าตอนกลางคืนเขาจะเปิดไฟนะครับ สวยมาก และตอนกลางคืนเนี่ยก็จะได้วายความเป็นสตูดิโอจิบลิด้วยครับ เพราะว่าออนเซ็นแห่งนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน inspiration ให้กับออนเซ็นในหนังเรื่อง Spirited Away ด้วย และออนเซ็นนั้นก็อยู่ข้างหน้าผมแล้วครับ ที่นี่ก็คือโดโกออนเซ็นครับผม
ก็โดโกะออนเซ็นเนี่ยนะครับเป็นบ่อน้ำพุร้อนที่โด่งดังมาก แล้วก็เป็นหนึ่งในโรงอาบน้ำที่เก่าแก่ที่สุดของญี่ปุ่นเลยด้วย มีประวัติศาสตร์มายาวนานกว่า สามพัน ปีเลยนะครับทุกคน แล้วก็ด้วยสถาปัตยกรรมภายนอกที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ ก็เลยทำให้อาคารนี้นะครับเป็นแรงบันดาลใจให้กับเรื่อง Spirited Away ของ Studio Ghibli อย่างที่บอกไปด้วยนั่นเองครับ มองจากภายนอกเนี่ยโคตรสวยเลย ยิ่งพอแบบตกกลางคืนแล้วเปิดไฟโทนส้มๆแบบนี้อีก คือไวบ์มันได้มากจริงๆครับถ่ายรูปออกมายังไงก็สวยแน่นอน
คืออาคารนี้เนี่ยแบบเขามีอายุเป็นพันปีแล้วนะ แต่ว่าด้วยการดูแลด้วยการอะไรของเขาอ่ะมันทำให้แบบอาคารเหมือนใหม่ตลอดเวลาเลย แล้วมันสวยมากทุกคนคือแบบคิดถูกแล้วคิดถูกแล้วที่ขับเลยมาตอนดึกเนี่ยคิดถูกมากๆเลย สวยจริงๆทุกคนสวยมาก โอ้โห อ๋อแล้วก็ทุกคนก็สามารถที่จะเข้าไปใช้บริการออนเซ็นที่นี่ได้ด้วยนะครับเขาปิดห้าทุ่มนะก็ปิดดึกอยู่นะครับเออแต่นั่นแหละเอาเป็นว่า ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เข้าไปใช้บริการนะครับ แต่ว่าแค่เดินดูสถาปัตยกรรมข้างๆก็ฟินแล้วอะทุกคน
ก็สำหรับใครที่เป็นสายแช่ออนเซ็นนะครับ ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งออนเซ็นที่ไม่ควรพลาดเลย ถ้าเกิดว่ามาเที่ยวเมืองนี้ น้ำออนเซ็นที่เขาเอามานะครับ ก็คือน้ำออนเซ็นธรรมชาติจากหลาย ๆ ที่มาผสมผสมกันทำให้อุณหภูมิเนี่ยพอเหมาะพอดีกับการแช่ตัวเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้โผล่มาตอนสี่ทุ่มครึ่งแบบผมเนี่ย ด้านหน้าออนเซ็นนะครับเขาก็จะมีถนนคนเดินโดโกะไฮคาระแอเวนิวให้เดินเล่นได้ด้วย แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ขับรถมา ก็สามารถนั่งรถรางอิโยเทสึมาลงที่สถานีโดโกะออนเซ็นได้เช่นกัน
โอ้โหด้ามยาวจังวะ มันอุ่นอะ ร้อนจีเลย มันน่าจะเป็นน้ำจากแบบออนเซ็นข้างในนะฮะโหอุ่นสบายดีว่ะ นี่เดี๋ยวขึ้นบันไดไปถ่ายบนนู้นดีกว่า น่าจะได้มุมสูงที่สวยงามนะฮะ โอ้โหโคตรมีความเป็นเอกลักษณ์เลยว่ะ สวยงามมากๆครับออนเซ็นที่นี่ แต่จะว่าไปตอนนี้ก็จะห้าทุ่มแล้วทำไมคนพลุกพล่านขนาดนี้เนี่ย นี่ห้าทุ่มแล้วนะครับเนี่ย นี่ยังมีคนเดินอยู่เลยครับ เขาก็ไม่หลับไม่นอนกันเนาะทุกคนเนาะอ้าวแล้วกูมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย อ๋อแล้วก็ด้านบนก็สามารถขึ้นไปได้อีกนะฮะ แต่ว่าขี้เกียจแล้วครับ มันเป็นทางลาด ไปก็กลับโรงแรมพักผ่อนดีกว่าครับทุกคน ประมาณนี้กับโดโกออนเซ็นเนี่ยไม่ได้เข้าไปดูห้องเลยเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าห้องเป็นยังไง รู้แต่ว่าด้วยความที่เป็น Golden Week นะครับช่วงนี้ ห้องที่จองเนี่ยจองไปคืนหนึ่ง แปดพันกว่าบาท Golden Week จริงนะครับ เพราะว่านี่เป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ด้วย โอ้โห ฮึบ Please insert the room key อ้าวตรงนี้ โอ้โห ว้าว อาปะสไตล์อ่าวิวสวยครับ เป็นวิวเมือง Matsuyama อืม ใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับ ในราคา เลิศจริงๆ เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละครับ ขออนุญาตไปพักผ่อนก่อน แล้วก็เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ หวังว่าสภาพข้าพเจ้าจะไม่เป็นเหมือนตอนนี้ในตอนเช้านะฮะ เออ
สวีดัสสวัสดีกับเช้าวันที่ สอง ใน Matsuyama ครับ ก็ลงมากิน breakfast โรงแรมนิดหน่อยนะครับ ซึ่งอาปะทำกับข้าวได้แซ่บมากจริงๆ และพอออกไปนะครับ ก็ตะลึงกับวิวหน้าโรงแรมนิดหน่อยด้วย
เฮ้ย โอ้โห โอไฮโอโกไซมัสครับ สวัสดีตอนเช้ากับวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วนะครับจำไม่ได้ที่อยู่ญี่ปุ่นกันในรอบนี้ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ออกมาหน้าโรงแรมมีภูเขาลูกหนึ่ง คือเมื่อคืนเข้ามาไม่เห็นอะไรเลยนะครับ มืดๆหมดเลย ออกมาหน้าโรงแรมมีภูเขาอยู่ลูกหนึ่งตกใจอยู่เหมือนกันครับ ก็เอาเป็นว่าในวันนี้นะฮะเราจะเปลี่ยนเมืองเปลี่ยนจังหวัดกันอีกแล้วทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนจังหวัดไปจังหวัดโคจิครับทุกคน ซึ่งมันจะเป็นจังหวัดทางตอนใต้ของชิโกกุเขานะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปจังหวัดโคจิกันนะครับ เราจะทำการไปปราสาท Matsuyama ก่อนครับทุกคน ซึ่งจริงๆแล้วไอ้ภูเขาที่อยู่หน้าโรงแรมเนี่ยก็คือปราสาท Matsuyama นั่นแหละ ก็เมื่อกี้ก็เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมมาที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะขับรถไปจอดตรงหน้ากระเช้าครับ ใช่ครับทุกคน ปราสาท Matsuyama เราต้องนั่งกระเช้าขึ้นไป เออ โอ้โห มารยาทแม่งให้ตายเถอะ
หลังจากไปเอารถนะครับ ผมก็ขับรถมาที่โรงแรมเพื่อขนกระเป๋าขึ้นท้ายรถให้เรียบร้อย แล้วก็ขับไปทางขึ้นกระเช้าละ ซึ่งจริงๆมันใกล้กับโรงแรมมากเลย คือขับไม่กี่นาทีก็ถึงแล้วนะครับ ค่าจอดก็ สอง ชั่วโมง สี่ร้อย เยน ส่วนใครที่ใช้ขนส่งสาธารณะเนี่ยนะครับ ก็นั่งรถรางอิโยเทสึมาลงที่สถานีโอไคโดะได้เลย
โอ้ damn damn bro คนเยอะมากครับ Golden Week ไงล่ะครับ Golden Week คนเยอะมาก ดูแถว โอ้โห ตายแล้ว
คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้รอนานเวอร์อะไรหรอกนะครับ รอแป๊บเดียวก็ได้ไหลไปซื้อตั๋วแล้วครับ ต้องบอกว่าปราสาท Matsuyama เนี่ยตั้งอยู่บนภูเขาที่ชื่อว่าคัตสึยามะครับ ซึ่งเป็นภูเขาที่อยู่ใจกลางเมืองเลยนะทุกคน เขาเนี่ยตั้งใจสร้างปราสาทไว้บนนั้นเลยนะครับ เพราะว่าสามารถมองเห็นวิวโดยรอบได้กว้างขวาง ป้องกันศัตรูได้ง่ายนั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญวิวข้างบนเนี่ยยังสวยเลยครับ ยิ่งวันฟ้าเปิดๆแบบนี้มองเห็นไปถึงทะเลเลยอ่ะแต่เรากลับมาที่การซื้อตั๋วก่อนนะครับท่านผู้ชม ก็วิธีการขึ้นไปนะครับ เราสามารถเลือกได้สองแบบ ก็คือนั่ง ropeway ขึ้นไป หรือถ้าเกิดว่าใคร adventure หน่อยเนี่ย ก็จะมี chairlift ให้ขึ้นแบบนี้เลยด้วย แน่นอนครับว่าผมเลือกแบบ chairlift โดยไม่ลังเล
ตอนแรกดูเหมือนแถวจะยาวนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วคิวแป๊บเดียวเลยทุกคน คือแถวมันไหลเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็พอซื้อตั๋วเสร็จเนี่ย เราก็ต้องขึ้นบันไดเลื่อนมาชั้นสามนะ เพราะว่าทางขึ้นเขาอยู่ชั้นสาม chairlift ไป
เอาละครับ ไม่เสียเวลามากนะทุกคน ก็ได้เวลาขึ้น chairlift กันแล้วครับ
โอ้โห ว้าว อยู่บน chairlift เรียบร้อย นี่บรรยากาศ เอาจริงมันโลดโผนอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยทุกคน เนี่ยดูดิ นี่
ก็ขึ้นไปนะครับ ใช้เวลาไม่นานมาก ห้า นาทีกว่าๆเนี่ยก็ถึงแล้ว แล้วก็จริงๆผมว่าการทำ chairlift ในการขึ้นไปชมปราสาทเนี่ยถือว่าเป็นไอเดียที่กิ๊บเก๋สุดๆเลยครับ ปกติแล้วในญี่ปุ่นเนี่ยเราจะเห็นเครื่องพวกนี้ตามแบบสกีรีสอร์ทต่างๆอะเนาะแต่พอเขาเอามาใช้ใน way นี้เนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกัน คือเอาจริงๆเนี่ยผมอยากมาปราสาทนี้ก็เพราะไอ้สิ่งนี้เลยด้วยซ้ำนั่นแหละ
มาถึงข้างบนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แหมเมื่อกี้ก็สนุกดีนะ มันดี เป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ แต่ว่าขึ้น อู้ แต่ว่าขึ้นมาถึงก็จะเป็นลานแบบลานกิจกรรมนะฮะแบบเล่นเกมได้ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นร้านขายของฝากนะครับ ซึ่งมาถึง Matsuyama ทั้งทีก็ต้องลองกินของขึ้นชื่อครับ นั่นก็คือไอติมส้มนั่นเอง แบบนี้นี่ไม่ถึงปราสาทสักทีนะครับเนี่ย อืมแซ่บจริงๆ ไอติมรสส้ม อร่อยอร่อย
ทะเลทลายเสร็จนะครับก็ได้เวลาไปดูตัวปราสาทกันแล้ว ซึ่งจากตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องเดินขึ้นบันไดไปอีกนิดนึงนะครับและเราก็จะได้เห็นปราสาทกันแล้วครับทุกคน ก็ปราสาท Matsuyama เนี่ยนะครับสร้างขึ้นตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันหกร้อยสามแล้วครับทุกคน เป็นหนึ่งใน สิบสอง ปราสาทดั้งเดิมที่ยังคงอยู่ของญี่ปุ่น แล้วก็เป็นหนึ่งในร้อยปราสาทที่สวยที่สุดในญี่ปุ่นเลยด้วย จริงๆ แล้วปราสาทแห่งนี้เนี่ยนะครับก็เหมือนเป็นสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นของเมือง Matsuyama ด้วย เพราะเมืองนี้เนี่ยเขาขยายตัวออกไปรอบๆ โดยมีปราสาทนี้เป็นศูนย์กลางนั่นเองครับ
โอ้ยสวยงามจริงๆ เห็นรอบเลยครับโอ้โหสวยงามมากตรงไหน
ระหว่างทางเนี่ยนะครับเราก็จะได้เห็นวิวของเมือง Matsuyama แบบเต็มที่เลยก็ด้วยความที่เขาอยู่บนเขาใจกลางเมืองอะเนาะสวยงามสุดๆเลยยิ่งวันนี้ฟ้าเปิดด้วยเนี่ยแหม่ perfect แล้วก็พอเดินขึ้นปราสาทมาถึงด้านบนสุดเนี่ยนะครับเราก็จะเจอกับจัตุรัสโล่งๆตรงกลางนะทุกคนตรงนี้เนี่ยก็คือยอดเขานั่นแหละทุกคนแล้วก็ตรงลานนี้เนี่ยก็จะมีน้ำส้มคั้นสดขายด้วยนะเพราะฉะนั้นก็จัดสักหน่อยละกันแหม่มันคือเมืองแห่งส้มจริงๆครับ
อืม ว้าวสดชื่นมาก
นั่นแหละครับและนอกจากด้านบนนี้จะมีน้ำส้มแล้วเนี่ยเราก็จะเจอกับตัวตึกหลักของปราสาท Matsuyama ด้วยครับ เอาจริงๆนะครับก็แอบเสียดายที่เวลาเราน้อยไปหน่อยนะเพราะถ้าให้สำรวจที่นี่กันจริงๆเนี่ยก็น่าจะใช้เวลานานหลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันแต่อีกอย่างหนึ่งที่น่าจะใช้เวลานานเหมือนกันนะครับก็คือคิวเข้าปราสาทครับทุกคน
ตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากเข้าปราสาทต้องรอประมาณสามสิบนาทีครับทุกคนคิวโคตรยาวเดี๋ยวเราเดินรอบๆตัวปราสาทแทนดีกว่านี่ฮะอันนี้คือตัวปราสาทนะครับแล้วดูแถวนะฮะ โอ้โห ยาวเฟื้อยสุดๆเลยอ่ะนี่หางแถวอยู่ประมาณนู้นอ่ะยาวมากทุกคนสุดยอดแต่ว่าที่นี่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะเป็นคนญี่ปุ่นนะทุกคนแต่ว่าภูมิภาคชิโกคุนี่เป็นที่ที่ local นิยมมาเที่ยวกันแต่ว่าต่างชาติยังไม่ค่อยมาจริงๆแต่ว่าถ้าถามว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยมีบ้างไหมก็มีนะครับส่วนใหญ่จะเป็นคนเกาหลีนะทุกคนเท่าที่แบบเดินผ่านแล้วได้ยินมาอะไรเงี้ยเออ เขายิ้มให้เราด้วยวะ เอาจริงๆนะครับแค่ดูหน้าปราสาทก็ฟินแล้วแต่ผมเชื่อว่าข้างในน่าจะสวยกว่านี้อีกหลายเท่าแต่ด้วยความที่ตอนนี้นะครับ สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วเดี๋ยวต้องไปอีกหลายที่เพราะฉะนั้นผมอาจจะไม่สามารถต่อคิวเข้าไปได้นะครับเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันครับว่าแถวมันยาวขนาดไหนเมื่อกี้อาจจะยังไม่เห็นภาพอันนี้คือ ticket booth นะครับขายตั๋วอยู่ตรงนี้แล้วเราเริ่มเดินย้อนไป อ่าถึงแล้ว ก็แต่รอไม่นานนะรอแค่ประมาณยี่สิบนาทีเองทุกคนแต่โอเค anyway ครับเดี๋ยวเราจะทำการลงเขาแล้วดีกว่าใครที่ตามมาหรือว่าใครที่มี plan จะมา castle นี้ก็ฝากเข้าไปดูข้างในด้วยนะทุกคนว่ามันเป็นยังไงเอาละครับเรียบร้อยกับปราสาท Matsuyama นะฮะตอนนี้ก็กำลังนั่ง chairlift ลงแล้ววิวสวยมากทุกคนดูโห เห็นเมืองด้วยครับแจ๋วจริงๆเดี๋ยวขอตัวไปดื่มด่ำบรรยากาศก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างดีกว่าทุกคนเย่
พอลงมาถึงข้างล่างก็ว่าจะหาอะไรกินสักหน่อยแต่ด้วยความที่เป็นตอนเที่ยงด้วยเนี่ย
โอ้โห บรรยากาศครับดูทางนู้นโอ้โหคนเยอะมากแบบทั้งถนนเลยอ่ะ
<laughs> ยอมแพ้ว่ะทุกคน
ก็เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะทำการเปลี่ยนจังหวัดเที่ยวกันแล้วครับทุกคน คือตอนนี้เนี่ยเราอยู่จังหวัด Ehime ใช่ไหมแต่ว่าจังหวัดต่อไปที่เราจะไปเนี่ยนะครับก็คือจังหวัดโคจินั่นเอง แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเนี่ยนะครับมันมีอีกที่หนึ่งที่ผมอยากไปครับซึ่งอยู่ในเมือง Matsuyama นี่แหละ คือมันเป็นวัดวัดหนึ่งนะที่ด้วยความที่ตอนนี้มันเป็นหน้าสปริงนะครับเปิด map ดูแล้ววัดนี้เนี่ยเป็นวัดที่มีดอกวิสเทเรียบานอยู่นั่นเองครับซึ่งมันห่างจากตรงนี้ไปไม่กี่นาทีเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราแวะไปดูก่อนแป๊บหนึ่งแล้วกัน ไป let's go
แล้วก็สถานที่ที่ผมไปดูดอกวิสทีเรียนะครับก็คือสวนที่ชื่อว่าโคชินอันครับถูกผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับคือเขาจะเป็นบ้านสไตล์ญี่ปุ่นดั้งเดิมนะครับว่ากันว่าสร้างขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อย เลยนะแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยเขาก็ได้อนุรักษ์สถานที่นี้ไว้เป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ของจังหวัด Ehime เลยด้วยครับและในตอนนี้เนี่ยเขาก็จะมีกลุ่ม community นะครับที่คอยโปรโมทสถานที่แห่งนี้ด้วยและก็ที่สำคัญเลยคือที่นี่เนี่ยเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับทุกคนแต่เข้าไปเนี่ยวิสทีเรียเหี่ยวหมดแล้วครับคือมันแทบไม่เหลือแล้วท่านผู้ชมแต่อะไม่เป็นไรนะครับเราก็ชมบรรยากาศบ้านสไตล์เซนเซนของญี่ปุ่นไปแทนละกัน
เป็นสวนที่สงบร่มเย็นมากเลยนะครับทุกคน ส่วนดอกวิสทีเรียก็เหี่ยวไปจะหมดแล้ว แต่ว่าก็ยังเหลือบ้างนิดหน่อยนะครับให้ได้เห็นกัน แต่ว่าเป็นสวนที่ร่มเย็นมากเลยทุกคน สงบเซนสุดๆเลยโหนี่ครับทุกคนดูต้นนี้ซะก่อนฮะ มันช่างแดงแบบอื้อหือแดงจริงๆ บรรยากาศเหมือนฤดูใบไม้ร่วงนะครับ แต่ว่า ตอนนี้สปริง
เสริมให้นิดนึงนะครับสำหรับใครที่ใช้ขนส่งเที่ยวกันเนี่ยถ้าอยากลองมาเที่ยวที่นี่ดูก็สามารถนั่งรถรางมาลงสถานีมิยาตะโชได้เลยจากนั้นก็เดินมาอีกประมาณสามร้อยเมตรครับท่านผู้ชม
อ๋อแล้วก็ผมใช้โทรศัพท์ถ่ายเพราะว่าเมมเต็มครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนการ์ดเลย ก็ประมาณนี้แหละฮะ กับสวนโคชินอัน ไปครับ เราออกเดินทางไปโคจิกันดีกว่า
แล้วก็นั่นแหละครับทุกคนประมาณนี้กับการเที่ยวเมือง Matsuyama จังหวัด Ehime ในเวลาแค่คืนเดียวกับครึ่งวันเศษๆครับขอยอมรับเลยนะทุกคนว่าถ้าเกิดว่ามีเวลาเยอะกว่านี้เนี่ยก็น่าจะสำรวจที่เที่ยวรอบเมืองได้เยอะแยะเลยนะครับแต่ด้วยความที่เราต้องไปเที่ยวที่อื่นกันต่อก็เลยได้เท่านี้แหละครับทุกคนเอาเป็นว่าเมือง Matsuyama เนี่ยก็เป็นเมืองที่ชิลๆจริงๆนะครับทุกอย่างเนี่ยดูสบายๆเน้นมาเดินเล่นปล่อยจอยจริงๆรวมถึงสถาปัตยกรรมของที่นี่เนี่ยก็เจ๋งแจ๋วมากๆด้วยทั้งโดโกะออนเซ็นที่เราไปมาแล้วก็ปราสาท Matsuyama เมื่อกี้ที่นอกจากจะได้ดูปราสาทสวยๆแล้วเนี่ยก็ยังได้ชมวิว Matsuyama กับได้นั่ง chairlift เป็นของแถมด้วยครับแม่แจ๋วจริงๆและในตอนต่อไปนะครับขอ spoil ตรงนี้เลยว่าเราจะได้เจอกับธรรมชาติของชิโกกุแบบเต็มตาจริงๆครับเพราะเราจะไปเที่ยวทั้งแม่น้ำลำธารน้ำตกภูเขาและอื่นๆอีกมากมายเลยรวมถึงได้สัมผัสกับ Golden Week แบบเวอร์ชั่นเต็มด้วยนะครับคือถ้าคิดว่าปราสาทนี้คนเยอะแล้วเนี่ยรอดูตลาดในคลิปต่อไปได้เลย <laughs> เอาเป็นว่าก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยละกันครับท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะรวมถึงว่าถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นการให้กำลังใจกันด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละทุกคนขอตัวไปแวะกินฮามะซูชิอร่อยๆก่อน
ร้านซูชิที่นี่โคตรเจ๋ง นี่เลื่อนสั่งจากตรงนี้เอาครับอ่าหรือว่าจะสั่งตรงนี้ก็ได้ไหมเนี่ย นี่โคตรแจ๋ว
ได้ข่าวว่าจะมาเปิดเมืองไทยแล้วนะครับตื่นเต้นมากเพราะว่าซูชิที่นี่ก็โคตรอร่อยเลยแต่เอาเป็นว่านั่นแหละครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย